เฮ้ยมันร้อนเหรอไม่มาทำไมล่ะลูกเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันมานอกเนาะทุกคนเนาะ
ไปนั่นโฮมไปลูกไป ไม่ได้ไปไม่ได้ไปด้วยหรอก เฮ้ยบ๊ายบายไปหานอนไป
ล็อกล็อกนะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะทุกคนเนาะบ่ได้พอกันหลายมื้อก็อย่าฝ่าลืมกันเด้อทุกคนเนาะ
บ๊ายบายไปนั่งกับจริงๆไป
เฮา มีเวลาว่างถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะทุกคนเนาะ
ไป สวัสดีค่ะโอ้
เราจะไปไสมื้อนี้
ไปหากินข้าว
นี่ก็แต่งตัวเซ็กซี่เด้อ
โอ้ยอัน เล็กน้อยเบิ่ง <laughs> ดีมาเคสให้งุดหงิดอีหลีเด้อันบอก
คนยังมักจมเลยเอ้าสายสาด
สามรอบแล้วถึงจมมาเลยก็จะตื่นขึ้น
จมได้จมดี
ไปครับ
สุดสไตล์
เดี๋ยวจะถือกล่องให้อุ้ยอยู่นี่มันมันจังบ่ฮ้อนต้นไม้มันหลาย แต่ว่าบ้านเราก็บ่ได้ฮ้อนแรงปานนั้นดอกเพราะว่าต้นไม้มันหลายเนาะทุกคน
นี่เนาะบรรยากาศข้างบ้าน
คุณพ่อไปเบิ่งบักเขือเทศเกิดเองเนี่ยเพิ่นสิได้กินหน่วยแล้วพุ่น เห็นบ่
ใช่
นั่นเดี๋ยวอยู่ในป่านั่นเป็นหน่วยจนสิสุกแล้วพุ่น
อ๋อมะเขือเทศบ่
พุ่น เดี๋ยวสิทำคลิปอันทำท่ามามาเก็บบักบักเขือเชียค่ะ
มะเขือเทศข้างบ้าน ไม่ใช่ไปกินยังนี่
บ่รู้เลยตอนนี้ใส่เบิ่งกล้อง โอ้ไป รถเราคือหกค่ะ
พอทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่
ไปแล้ว
ร้านแล้วโอ้ว่าสิไปกินหยังกันเนาะ
โอเค เด้อทุกคนฮอดร้านแล้วเด้
มาทุกคนเนาะตอนนี้เราฮอดร้านข้าวแล้ว
ผ่านมาสามร้าน
นี่
<laughs> ปิด
ผ่านร้านใดมีแต่มีแต่ปิดเว้ย
อุ๊ย ตำข้าวปุ้นเด้นี่
แต่แซ่บอยู่นี่
กลืนน้ำลายแล้ว ตั้งเลยกินนำกัน
ตำข้าวปุ้นร้านอยู่แถวเส้นรอบเมืองทางไปเส้นทัด <coughs> นี่ละคนเนาะ
มาเด้อ เด้อทุกคนเด้อ
จะสิกินหยังแต่ละมื้อ
โอ้เจ็บเล็บ มันคือไปตั้งไกล
บ่เฮ็ด กินข้าว เที่ยงเอ้ยกินข้าวเช้าตอนจักโมง
เที่ยงก็มันเที่ยงไง
กินข้าวเที่ยงเนาะทุกคนเนาะต
เบิ่ง
จะสิบ่ายสองแล้ว เราสั่งข้าวราด ข้าวอาหารตามสั่งกับตำบัก ตำบักหุ่งนี่แหละ
ตำข้าวปุ้น
ไปตำข้าวปุ้น มาซิมให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
โอ้ดีใส่ตาออกแล้ว
แต่ตำข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บแรง ชิมบ่
อืม
นัวดีบ่
อร่อย แซ่บมาก รสชาติได้
รสชาตินัว
แต่ว่าเดี๋ยวท่าข้าวก่อนย้านแสบท้อง แต่อันบ้านนอกคือสิส่วงเนาะ
อืม
เมื่อคืนนั้นน้องเต้นหมอลำเด้บุญบา
เพื่อนบนบ้านไปเต้นหมอลำบ่ได้ถ่ายเนาะคนคาแต่ม่วนคาแต่เมานั่นล่ะบอกง่ายๆเนาะ สั่งหยัง เพิ่นสั่งอ๋อ คะน้า อันนี้เป็นเมนู พริกแกงหมูกรอบ พริกแกงหมูกรอบ สวานในคะน้าหมูกรอบเอ้ยบ่แม่นเออคะน้าหมูกรอบถูกละ คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบ
ตั้งไว้ก็ได้สิโยกเฮ็ดหยัง
คะน้าหมูกรอบเป็นตาแซ่บเลยวะ
กล้องตั้งไว้
พริกแกงหมูกรอบเป็นตาแซ่บคือกันกับตำบักหุ่งเนาะทุกคนนะกินข้าว
โดนออกบ้านเทื่อหนึ่ง
แต่ละมื้อ โดนๆอาทิตย์ละเทื่อกินข้าวกับเมียปกติ บ่ค่อยมีเวลากินข้าวนำเมียนะเพราะว่าต่างคนต่างไปทำงานสว่างก็หยุดอาทิตย์ละเทื่อสิผมหยุดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวแลงกินนำกันคุมื้อ
เออข้าวแลงก็กินนำกันอยู่ข้าวข้าวแบบตอนกลางวันเด้
โอ้ กินโซเบิ่ง
ยามกลางยามกลางวันบ่ค่อยได้กินข้าวนำกันเนาะ บางมื้อเราก็บ่ได้คุยกันซ้ำกลางวัน
เพราะว่าอันบ้านนอกนอนเว้น
อือ เฮ็ดงานเนาะ
เหรอ ร้านข้าวปุ้นซาวเดะเนี่ย แต่ว่ากินตามสั่ง
ร้านนี้ข้าวปุ้นซาวก็มีเด้นี่
ก็ร้านข้าวปุ้นซาว
โอ้คือยาก
อืม เราสั่งมาเลยเด้
อืม อ่ะ ส่วง
ส่วงบ่ ออกมาว่างหั้นบ่ได้เดี๋ยวเรือนอาส่งบ่
บ่เห็นไผ
ฮะ
บ่เห็นไผ แต่ช่วงนั้นนอนนะ ไปเพิ่นกินข้าวก่อนนะครับ
เด้อ
กิน คำใหญ่ๆ ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ ห้าโมงไปบ่รู้ว่าสิ เพิ่นอยากไปไส
บ่ได้อยากไปไส
ไปนอนกอดกันอยู่เรือนบ่
ฮ้อนคือหยังนี่
วันหยุดเนาะ อากาศมันร้อนแรงว่าสิไป หม้องนั่งชมวิวชมวิวก็
ใกล้แล้วสงกรานต์สงกรานต์
อุบล อุบลอำเภอวารินตอนนี้จักองศานะ
บ่ได้เบิ่ง นี่สิ
ไสอันนี้เบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์ติล่ะ
สิเซา บ่สิเว้าฮอดน้ำสงกรานต์ก่อนแป๊บหนึ่งอย่าฟ้าวฮ้อน คันอยากชวนหมู่อยู่ลาวมานี่นี่นี่ทางหน้าเราเลยนี่ทุกคน
เออ
ไปไปไปเขียวไป
ทางหน้านี่บ่
แม่เอ้า
เส้นนี้มัน
มาถามเราจั่งใดเจ้าของสิเป็นคนเช่า
เออนั่นล่ะ เขาเจ้าเล่นน้ำสงกรานต์หลายเนาะ นี่บ้านหัวหน้าหม้องนี้แหละนี่ติดทางนี่
พอดีเลยตรงข้ามร้านกาแฟอินทนิล
เส้นโลตัสวารินนี่เขาเจ้าเล่นบ่ได้นี่เส้นผมขี่อยู่ตอนนี้
อืม
แทบสิย่าง แทบรถรถขยับบ่ได้นะส่วนมาก
เล่นสองฝั่ง
ขยับแบบ รถขยับแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแบบขยับค่อยๆขยับอะนะแบบ คนสิเล่นหลายเส้นนี่ สงกรานต์ คือว่ามีโครงการจะเช่า เช่าบ้านหัวหน้าเล่นน้ำบ่เนาะที่หม้องผมมาเฮ็ดเวียกหม้องสมปูนก่อสร้างนั่นแหละ
แม่น โอ้เขาขายปืนฉีดน้ำ
เพื่อมีหมู่อยากมาเล่นนำเนาะ
เออชวนกันมาทุกคน
อากาศร้อนปานนี้เล่นน้ำก็เป็นตาไหม้
จักองศาวะติเดี๋ยว
จัก
กลับมาเรื่ององศา
จักองศาตอนนี้
สภาพอากาศวันนี้ เอาคือขึ้นกรุงเทพบัด
นี่นี่เครื่องเขามันจะขึ้นอุบลเลย
บ่นี่เด้สามสิบเจ็ด
ป๊าด ใช่
ส่ำนี้ชิวๆแม่น
สามสิบเจ็ดองศา ป๊าด
ชิวๆเจ้าก็บ่ซื้อร้านกาแฟที่มันมี
สปอร์ดอกมันร้อนแรงเนาะ
แอร์แล้วก็ได้นั่งร้านเพิ่น
เราแวะซื้อกาแฟ
ข้างทาง
ที่มันสมฐานะเรามากที่สุดเนาะ กาแฟข้างทางแก้วละยี่สิบห้าบาท แต่ว่าเข้มข้นดีอยู่นี่ กาแฟ กาแฟตะหนวด
เฮ็ดแซ่บอยู่
เนี่ย มาเส้นโลตัสวารินเนาะบ้านผมก็ตรงไปนี่แหละ อยู่แถวหลังแมคโครวารินบ้านผม แถวมายารีสอร์ท แถวแสนสุขรีสอร์ทนั่นแหละ โลตัส วารินชำราบนี่
ระวังรถเด้อระวังรถจีดากอยู่ เขาสิหายว่าเออเฮ็ดหยังถ่ายคลิปอยู่ครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ เข้าบ้านมานี่หรือไปไส
มันบ่มีหม้องไปคิดบ่ออก
เข้าบ้านด้วยสันมุ้ยมองไปมัน
ไปนั่งเล่นไสล่ะ
อากาศมันแดดมันร้อน มันบ่เป็นตาไปไสมาไส
ง่ายๆ
ฮอดบ้านแล้วทุกคน แตกต่างแต่ถือกาแฟคนละแก้ว
บ่ได้ไปไสดอกก็อยู่นี่ล่ะ ปลวกคือมาขึ้นต้นไม้คักแท้
ปวกมั้
สิบ่ได้มาขอเลขเลาบ่งวดหน้านี่รึจั่งใดนี่หึ จุดธูปปั๊บ นี่
ข้อเหล็กปวกขึ้น
เอาแป้งมาทานี่บัดนี้ <laughs> เนาะ
กระป๋อมบ่มีบ่ปีนี้
เธอบ่หาคือสิมีเนาะทุกคน มันก็มีอยู่หั้นแหละ โอ้อากาศดีบ่บ่ร้อนปานใดดอก มันมีต้นไม้หลาย อืมมีม้าไผมาขี่ใส่โคตร
เอามาไป
นี่ที่รักดูดิ
ฮอดบ้านแล้วทุกคน เบิดไปอีกมื้อนึงแล้ววันหยุด ให้เวลาครอบครัวก็เบิดไปแล้ว หนึ่งมื้อ แป๊บเดียวกับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เวลาเดินเร็วเนาะ เวลามีความสุขหรือว่าบ่มีความสุข ฮะ บ่เบิด
ออกไปทำไมกัน
วันหยุดมีความสุขอยู่บ่ ได้อยู่กับผัว บ่เบิด
บอ
โอ้บ่อิหยังเนาะ
โอ้ยเราไปหลับก็ต้องล็อกเปิดไม่ได้หรอเนาะ ล็อกยากมากเลย
เอากระดันเข้าไปติล่ะ ดันเข้าไป มึงสิฉีดน้ำไปให้ลูกใต้เตียง
เออหอนแห้งหอนแห้งไปไปเช็ดตาเห็นมันแม่เอาทิชชู่เปียกเช็ดให้มัน
ใครอยู่ไม่ใต้เตียงพอดิฉีด
ได้ไง เขาฉีดแล้วเขาฉีดแล้วฉีดตั้งแต่เก้าโมงแล้ว
ฉีดอีก
พอแล้วมันสิบมานอนมันสิบมานอนมันหามานอนนี่ถ้าชื้นไปนางไม่นอนเนี่ย
ฉีดใต้
บอกว่าเขาหนีอีก
เปิดเปิด
นี่เนาะ
เข้าบ้าน
มาเด้อต้องแข้งเด้อแม่สิเช็ดตาให้มานะ
พอเดี๋ยวเอานี่ออกไว้มันห่อนแล้ว
กลางคืนมันล่ม
อากาศมัน ลมอยู่แต่ลมลมมันลมเย็นดีไง
อืม กลางคืนบ่เธอกับเขานอนคือเก่า เห็นอยู่นะ
โอ้ ห่อนเอา เฮ้ย
โอ้มาเด้อทุกคน
ห่อน
เนี่ย แม่เช็ดตาให้น้องก่อน ที่ตัวหมาเนาะทุกคน หมาก็สิเป็นศัตรูหย่อนได้เลยนี่ผู้ใดก็ได้เนาะยามเลี้ยงหมากะฉีดน้ำใส่ขี้ดินขี้หญ้าเนาะแล้วก็ใส่น้ำไว้หลายๆจุดให้เธอ
แม่นแหละ
มาแม่เช็ดตาให้มา มาพ่อไม่ด่าแล้วมา มา เฮ้โอ้ยขี้ด่าไงเว้ย
มาฮอดเรือนก็ แก้เหงาก็พอได้เบิ่ง ที วี
แม่นอยู่ นั่งลงนั่งลง
ทีวีน้องแพทชา ซื้อให้
นั่งลงนั่งลงเฮ้พ่อเปิดลมหน่อยดิพ่อ พ่อไม่เปิดลมเลย เช็ดขี้ให้ลูกก็ลูกหอน
อู้อากาศร้อนแรง
ข้ามอ้วนไม่ใช่เหรอลูกข้ามอ้วน
อิหยังนะแม่ง ขี้ดื้อที่หนึ่งนี่
มันห่อนทุกคน
มึงขี้ดื้อที่หนึ่ง
เอาเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดให้มันก่อน
มึงขี้ดื้อที่หนึ่งเลยเด้อ
อืม
Another soldier, Nick
ที่ดื้อที่ หนึ่งเลยพ่อว่า
มึงขี้ดื้อที่หนึ่งเลยเด้อ
praised Zelensky and expressed his full support to his president.
อื มดื้อที่หนึ่ง เลย อื มพ่อว่าน้องดื้อจังไรดอกพ่อ
Верховному головнокомандуючому я повністю солідарен.
ดื้อที่หนึ่ง
เอาไม่ปิดบอก
ดื้อที่หนึ่ง
Я думаю, що
เห็นไปได้แล้วมันทั้งนอน
навіть не знаю, що таке.
เสร็จแล้ว พอนั้นก็เบิ่งทีวีอยู่ทุกคนบัดนี้นี่แหละ พอได้เบิ่ง
อืม แก้ เหงาเนาะ
Another soldier noted that troops on the front lines don't know how
แก้ เหงา
ฝุ่นเพิ่นเบิ่งฮอดช่องฝรั่งพุ่นโอ้ย
to feel about the incident.
เบิ่งทีวีช่องฝรั่งเนาะ
เวอร์ไป <laughs> เวอร์ไปพ่อน้องฟังไม่รู้เรื่องเลยพ่อ น้องทำไม่รู้เรื่องเลยพ่อ อืม อืม บ่าวสูเพิ่นได้หมาใหม่ตัวโอ้เพิ่นเบิ่งช่องเพิ่นเพิ่นสิลงอยู่
เพิ่นแชตไปถามบ่าวสุกบ่
อืมมันมาชื่อมันมาชื่อหมาหน่อยตัวนี้เอ้ยหมาหน่อยจุ๊จุ๊จุ๊ลูกแม่ตัวนี้
โอ้นั่นเด้พี่ต่อ พี่ต่อไปหาบ่าวสุกอีหลีตัวละนี่บ่าวสุกลงคลิป
อืมแล้วมาเบิ่งหมากันทีละ
เห็นบ่าวสุกว่ามันซื้อหมาเนาะเห็น
จ้าตา
เมียผมก็มักหมาก็เพิ่นเลยแชตไปถามกัน
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่น เพิ่นมาอุบลครั้งนี้ไปซื้อหมาบ่
อืม ไปเบิ่งสองเราเด้อตาฮักตาฮัก
เพิ่นก็ลงให้เบิ่งดอกหมาก็น่ารักอยู่
เอาคือบอกแนวน่ะกะนาฮักตัวเนาะ
ก็หมาน่ารักนั่นแหละ
กะนาฮักอยู่เพิ่นว่า คำว่าอยู่นี่ มันเหมือนมันน่ารักเลยนะมันตัวใหญ่กว่าอีกของแพงมาอีกนะนี่ไม่เหรอผมเห็นเงาแต่มัน
ใช่เลย จะเป็นหยังแต่ละมื้อแต่ละดี
วันหยุดก็อยู่กับลูกกับเต่าเนี่ยทุกคนอยู่เฮือนดีที่สุด บ่จำเป็นต้องไปไสดอกคันเฮาอยู่เฮือนแล้วเฮามีความสุขนั่นคือการรีแลกซ์ชาร์จแบตของเฮาเนาะ
เหรอมีความอยู่กับผัวมีความสุขอยู่บ่
แม่น มีความสุขตัวอยู่กับลูกเต้านำเนาะ
ฮะ อยู่กับผัวมีความสุขอยู่บ่
เช็ดหูให้เพิ่นก่อนเพิ่นฮ้อน พ่อว่าให้ตัดขนขาให้ลูกนี่เพิ่นบอกว่าทุกคนนี่หมามันจะระบายความร้อนได้จากทางนี้นี่พ่อต้องซื้อถ่านมาตัดให้ลูกนี่
อืม
นี่อุ้ยมันคลายความร้อนออกบ่ได้แล้วขนมันหลายปานนี้
หาแนวหาแนวตัดแนวคน
เออ บ่เฮาซื้อมาแล้วมันบ่มีถ่าน
อืม
ขี่ไปซื้อซอยแปดที่แล้วบ่มีบ่
มีอยู่บ่ ไปทุกคน
บ๊ายบาย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
มาให้ดมดมดมให้ดูหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยกระดังแม่ซะหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คันเปิดแอร์นี่รับโหลดมา มันหอนอีหลีทุกคนอย่ามันช็อกว่ามันสิเป็นสโตรกนะเขาเอิ้นช่วงนี้ต้องไปเฮ็ดงานลางเทื่อก็คิดนำลูกเด้ย้านช็อกแล้วบ่มีคนเบิ่งเนาะเพิ่นอยู่สามโตเพิ่นน่ะ
อืม
แต่สองเอื้อยเพิ่นนั่นบ่บ่แท้ส่ำตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นแท้เพิ่นก็เลยแบบว่าสิอันนั้นแหน่
ไปทุกคนพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย